สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเร็วๆนะ ก็คือพอดีที่ขอนแก่นมันจะแบบว่า มีเขาเรียกอะไรมีฝุ่นใช่ไหมเกิดจากการเผาไหม้ของ ผู้สาว ผู้สาวไร่อ้อย แบบว่าอกหักจากแฟนหนุ่ม ก็เกิดการเผาไร่อ้อยกันเกิดขึ้นจ้ะ <coughs> แล้วมันทำให้แบบว่า จากที่แบบบิวเคยอยู่กรุงเทพใช่ไหมบิวมีแบบว่ามันก็จะมีสิวแบบจากฝุ่น พี เอ็ม แล้วก็เสียงก็จะหาย ทีนี้บิวก็เป็นเหมือนเดิม แต่คือก็ไม่ได้หนักเหมือนตอนที่อยู่ที่อยู่กรุงเทพ แล้วทีนี้สิวมันขึ้นเธอ สิวมันขึ้นตรงกรอบหน้า ตรงนี้ เออ อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะ
เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นสิวประจำเดือน
เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ แล้วบิวใช้ตัวนี้เธอ เนี่ยสิวมันขึ้นตรงคิ้วเธอ แล้วมันยุบคุณแม่ ไปตำกันนะคะ ตัวนี้มาแค่นี้แหละ <laughs> ไปบอก บ๊ายบาย
หลอดจะเป็นแบบนี้นะทุกคน หลอดสีขาวๆแดงๆนี่แหละ มีขายที่วสันต์แล้วก็ Shopee นะเธอ ใครที่เป็นสิวจากฝุ่นนะเธอ แล้วก็ใครที่จะเป็นประจำเดือนแล้วสิวขึ้นไปซื้อตามกันได้ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ